ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันอีกแล้ว
ทันสิ พ่อยังรอลูกอยู่
ทำไมพ่อต้องทิ้งผมไปด้วย
พ่อไม่ได้ทิ้งนะ พ่อเป็นทหาร พ่อก็ต้องไปทำหน้าที่ ต้องปกป้องประเทศชาติ เหมือนที่วันมีหน้าที่ต้องเรียนหนังสือไงครับ
แต่พ่อต้องไปที่ไกลๆ อันตราย น่ากลัว
วันรู้ไหม ในหลวงของเราก็เสด็จไปที่ไกลๆ แล้วก็อันตรายเหมือนกัน
แล้วพระองค์ท่านไปทำไมครับ
เพราะพระองค์ท่านเคยตรัสว่า
ที่ของข้าพเจ้าในโลกนี้ คือการได้อยู่ท่ามกลางประชาชนของข้าพเจ้า นั่นคือคนไทยทั้งปวง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่น ที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน ครั้งหนึ่ง ในตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ผู้ก่อการร้ายได้ใช้ปืนครก ยิงเข้าไปในที่ตั้งหน่วยทหารใกล้พื้นที่ที่จะเสด็จพระราชดำเนิน แต่พระองค์ได้มีพระราชดำรัสกับผู้ใกล้ชิดว่า
เมืองไทยอยู่รอดมาได้ทุกกาลสมัย ก็ด้วยกำลังทหารที่เข้มแข็ง เขาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อ เพื่อพวกเราอย่างกล้าหาญ เราควรจะช่วยเหลือเขาเท่าที่จะทำได้
ทุกเทือกเขาและภูผา ทรงฝ่าป่าดิบและดงดอย ไร่เลื่อนลอยและไร่ฝิ่น พระองค์ทรงเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวเขาชาวดอยและราษฎรในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้กลับมาสู่การรักแผ่นดิน ด้วยการพลิกฟื้นพื้นแผ่นดิน เป็นที่ทำกินที่ถาวรมั่นคง
ผ่านวัน ผ่านเดือน ผ่านปี ณ วันนี้ ทุกคนมีผลผลิต มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และชุมชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข สมดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
วัน นั่งทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ่านจดหมายพ่อครับ พ่อผมเป็นทหาร ไปทำงานที่ชายแดน
พ่อคงเหนื่อยละสิ
ครับ เขาบอกว่าเหนื่อย แต่ก็ไม่ต้องห่วง คนที่เหนื่อยกว่าพ่อก็มี และเราควรจะเป็นห่วงมากกว่า
ใครเหรอจ๊ะ
พ่อบอกว่าในหลวงครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยม